สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหัตถ์เทวะธิดาพญายมชายายอดรักทรราชไร้ใจ เนาะตอนนี้โควิด พิษโควิด เก็บตัวอยู่กับบ้านนะคะ มานั่งดูคลิปของพวกเราย้อนหลังได้ตั้งแต่หนึ่งตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งเรื่อยมาเลยค่ะ
เก็บตัว
เนาะ เก็บตัวอยู่กับบ้าน
อุ๊ย ตาย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใส่หน้ากาก เอ้ยไม่ใช่
เอ้ยปิดแมสเหรอ
ไม่ได้ใส่ผ้าปิดปาก อ่ะ
ไม่ต้องได้ไหมอ่ะอย่าอย่าอย่า
อ่ะ เอาไปปิดปาก
อันนี้ไม่ไหวละ อ่ะเล่าดีกว่าเล่าดีกว่าอืม
เห็นไหมนี่ มีผ้าปิดปาก
อ
ปลอดืภัยฉุดๆอ่ะ
ม
อะไรไม่ใช่
ไม่ เล่าเล่าเลยเล่าเลยแล้วกันเดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงแล้ว
คราว คราวที่แล้ว อึ๊บ
เอออืม
ถึง
อืม
ตอนที่เฟิ่งอุ่นชิง
อืม
กำลัง นั่งเอออะเอออะอยู่เสร็จปุ๊บก็อ้าว เธอใช้ให้คนใช้ ไปซื้อยากับเขาเหมือนกัน
อืม
อีโอสถชื่ออะไรนะ อูหลิงชุดสุดยอด
อ๋อ อันนี้คิดคนได้ในราวป่ามายา
อ่า อูหลิงชุดสุดยอดขายอยู่ในโรงโอสถเซิงเต๋
อืมอืมแถวเป็นไงแถวเป็นไง
อ ยืดยาวไกล ไปถึงไหนต่อไหนต่อไหน
ถึงไหนถึงไหน
ดีเนี่ยโควิดไม่ไป
ยืนปลายแถวมองไม่เห็นหัวแถวว่างั้นเถอะ
เออโควิดไม่ไปถึงนั่นถ้าไปถึงนั่นติดตั้งแต่ลากไปจนถึงท้าย
โอ้ถ้าเกิดไปถึงนั้นเกิดซีรักษาได้
กู้หลิว กู้หลิวเฟิงกับเอสองคนไปหูรวยเลย
ถ้าเกิดมันไม่มียาจริงๆนะเลือดถือน้อยกรีดเลือดเลย
แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตามไอ้สองคนนั้นหาเงินได้อย่างแน่นอนถ้าเกิดซีสามารถทำอะไรได้ไอ้สองคนนี้สามารถเช่นเดียวกันเกิดซีทำไปไอ้สองคนนี้โกยเงินไป
อืม อืม
และณตอนนี้ เงินทองก็ไหลมาเทมาจากโรงโอสถเซิงเต๋อสาขาใหม่
อืม
ใน อะไรนะเมืองเทว
เออ เมืองเทวโอสถอืม
โอสถ ตอนนี้เขาก็ให้เด็กไปจองคิวซื้อมาได้จับปุ๊บดมปุ๊บงง
อันนี้เปิดสาขาใหม่ อือหือเป็นไงเป็นไงคะ
มันคุ้นๆเนี่ย ที่ไหนได้ มันเหมือนกับเม็ดโอสถที่ได้จากซีเยตอนที่กำลังต่อสู้กับหมีปีศาจ
อ้าวก็คนปรุงคนเดียวกันน่ะ
ถ้า เออถ้าเรา กระตุกเส้นประสาทสมองความจำนิดหนึ่ง
เออ
ก็จะจำได้ว่า ตอนที่ต่อสู้กับอสูรหมีปีศาจเนี่ยก็คือทุกคนหมดสภาพแล้ว
อืม
ตอนนั้นเหลือเว่ยเฉิงเยียนต่อสู้กับหมีอยู่ตัวเดียวจนในที่สุดพอมาปุ๊บทุกคนรวมตัวกันเสร็จปุ๊บแล้วอีหมีมันฟื้นขึ้นมาอีกรอบเพราะว่าได้อีดอกดอกพิษจากไอเฉินเจี้ยนเฉินใช่ไหม
อืมอืมอืม
พอฟื้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ น้องสีเอ๋อของเราก็เลยต้องแจกยา
แจกยา
แล้วไอยาเม็ดนั้นน้องเสี่ยเอ๋อก็บอกว่าเธอปรุงเอง
อืม
ทุกคนกินเสร็จปุ๊บโอ้โห
พลังคืน
เป็นป๊อปอายในทันทีได้กินผักโขมเสร็จปุ๊บก็แบบว่าต่อสู้กันแบบอย่างเต็มที่
อืม
ยาเม็ดนั้นกับยาตัวนี้มันเหมือนกันที่สุด
อันนี้อันนี้ใครมาซื้อใครมาซื้อ
เด็กไปซื้อไม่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 ซื้อเองหรอกเฟิงหวินชิง
อ๋อเด็กไปซื้อแล้วเอามาส่งให้ใคร อ๋อเฟิงอินชิงอันนี้ตระกูลเฟิงตระกูลเฟิงอันนี้เขาเรียกตระกูลเลวร้าย
อ่าเฟิงหวินชิง ก็คือคนของตระกูลเฟิง อ่าอีเฟิงหวินชิงนี่ก็คืออย่างที่ว่าคนที่จะขึ้นมาแทนบัวเยือกแข็งอ่ามาแบบเหมือนกับทางด้านโอสถ
อื ม ดูดิว่าความชั่วจะสู้ได้หรือเปล่า
อ๋อแล้วพอกินเธอเธอโอ้กลิ่นสีเหมือนกินเข้าไปเหมือนเป๊ะ
เออ เออ
พลงพลังอะไรต่อมีอะไรไม่
ฟูฟ้า
โอ้ไม่เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะโอสถเสริมพลังทั่วไปคือโอสถเสริมพลังของโรงโอสถเซิงเต๋อที่ว่าเจ๋งแล้วเนี่ย ยังไม่เท่ากับตัวนี้
เอาแน่นอนมันไม่มีดอกอู่หลิงอ่ะ
เออเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันคือโอสถขั้นสี่
อืม
ที่ผ่านมาคือขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม
อืม
ยังไม่เป็นขั้นสี่แต่ตอนนี้เป็นโอสถขั้นสี่แล้วยังเป็นแยกออกมาจากโอสถเสริมพลังมีชื่อว่าโอสถอูหลิงชุดสุดยอดแต่คุณสมบัติ
อืม
ไม่สามารถเอาไปเทียบกับพวกโอสถเสริมพลังทั่วไปได้เพราะมีความสามารถในการชำระล้างสิ่งสกปรกที่เหมือนสารปนเปื้อนที่มีอยู่ในเลือดในร่างกายถ้ามีโควิดก็หาย
แหมก็ ไอ้ดอกอู่หลิงเขาหาไม่ได้ไง
เอ
พอดีว่าเจอซีมาได้ในราวป่ามายา
อ แล้วแล้วชำระสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ตามเส้นชีพจรปราณพอมันอุดตันมีสิ่งตกค้างก็จะทำให้เหมือนกับ
อืม
รถนะนะ หล่อลื่นไม่ดีอ่ามันก็แบบขับเคลื่อนไม่ได้อะไรไม่ได้พลังปราณเดินได้ไม่ดีแล้ว
อืมอืมอืม
โดยปกติแล้วถ้าจำได้จะจำได้ว่าโอสถเสริมพลังแต่ละชนิดจะต้อง โดยทั่วไปต้องกินในปริมาณน้อยๆเพราะว่าร่างกายไม่สามารถรับได้เพราะกินปุ๊บพลังฝืดขึ้นมาเลยแบบ
อืม
หัวใจเต้นสูบฉีดเป็นลมแตกแตกความดันขึ้นแต่โอสถเสริมพลังของน้องเกอร์ซีของเราเนี่ยแต่ละอันสามารถกินได้ไม่จำกัดมีใบรับรองจากสมาพันธ์แพทย์ให้เสร็จเรียบร้อยว่ากินได้ไม่จำกัดไม่รุนแรงขนาดนั้นแต่
อืมอืม
ก็ไม่ได้อ่อนโยนถึงขนาดโอสถอูหลิงอันนี้
อืม
โอสถอูหลิงอันนี้อันเดิมที่ว่า เสริมพลังได้โดยไม่เป็นอันตรายโอสถอูหลิงนี้ค่อยๆ ซาบซาบลงไปในร่างกายอย่างรวดเร็วแต่อ่อนโยนยิ่งกว่าโอสถเสริมพลังทุกชนิดจึงบอกว่ามันไม่ใช่โอสถเสริมพลังเพราะโอสถเสริมพลังเสริมพลังอย่างเดียวแต่โอสถอูหลิงเหมือนกับ เหมือนกับชำระสิ่งสกปรกไปด้วยแล้วก็ถ่ายเทพลังลงไปยังจุดต่างๆอะไรต่างๆแบบซึมซาบลงไปทุกอณูในร่างกายยิ่งกว่าปกติ
แล้วราคา
มัน ก็ผิดปกติ
แพงผิดปกติ
เออเรื่องราคาอย่าถามน้องเกอร์ซีเพราะเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
มีซีเขาเรียก ซี อี โอ ป่ะ
เออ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 
ซี อี โอ กู้หลิวเฟิงเป็นผู้ดูแล
กู้หรือเฟิง เออฟันหัวแบะอยู่แล้ว
แน่นอนทีนี้เธอกินเข้าไปปุ๊บ ไอ้ความพิเศษอย่างเงี้ยมันจะไปเจอกับที่ไหนได้อีก
เออ
ตอนนั้นที่กินตอนอยู่ในราวป่ามายากับตอนนี้ที่กินคุณสมบัติและสิ่งที่ได้รับเหมือนกันเป๊ะ
เออเออ อืม
มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็เขาเก่งไง
ในที่สุดเธอก็ค้นพบได้
ว่า
มันโกง
โกงไงอ่ะก็เขาปรุงหมดเลยอ่ะปรุงมาขายด้วยอ่ะ
มันจะปรุงได้ยังไงในเมื่อนี่คือโอสถขั้นสี่
แล้ว
อีเฟิงหวินชิงมันถึงขนาดเอาโอสถนี้ไปให้
ผู้ผู้โส
อาวุโสตระกูลเฟิงตรวจดู
อืม
ขนาดอาวุโสตระกูลเฟิงส่งตอบกลับมา
ว่า
ตูทำไม่ได้เหมือนกัน มันเจ๋งมันเก่งมันเลิศมากยาชุดนี้คือโอสถขั้นสี่
มันไม่คิดบ้างว่าเอาโสมันเนี่ย
ต้องเป็น
เอ่อเขาเรียกอะไรนะดอยอะดอยอะ
เจ๋งแล้ว
ดอย
นี่เขาแบบว่าขายยากันไปทั่วต้องเป็นขั้นปรมาจารย์เท่านั้นถึงจะสามารถปรุงโอสถชุดนี้ออกมาได้
อืม
และโอสถชุดนี้ความบริสุทธิ์อะไรต่อไม่โอ้ยสรรพคุณล้ำเลิศสรุปเป็นอันว่าแม้แต่อาวุโสของตระกูลเฟิงก็ปรุงไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ที่ปรุงได้ต้องเป็นปรมาจารย์เท่านั้นแล้วน้องเกอร์ซีคือ
อืม ปฐมภูมิโลกัน
เอ้ยจบข่าว เป็นไปไม่ได้เลยแค่เฉพาะ
ปฐมภูมินี่มันขั้นไหนนะ
ขั้นสอง
ขั้นสองแล้วปรุงยาขั้นไหนนะ
แค่เฉพาะ โอสถขั้นสี่
ปรุงสองปรุงสี่
เออแค่เฉพาะคนที่มีพลังฝีมือขั้นสองไปปรุงโอสถขั้นสี่ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วนี่ยังจะออกมาเป็นโอสถที่แบบว่าพิเศษเกินปกติที่ใครๆก็ทำไม่ได้อีก
อืม
ทั้งความบริสุทธิ์ทั้งอะไรต่างๆเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เป็นไปได้คนฉลาดเท่านั้นจะคิดได้
โกง
มันหิ้วไปจากข้างนอกและเอาเข้าป่ามายาไปด้วย
แหมอยากเห็นมันหน้าแหกอ่ะ
แอบร้ายอะเนี่ย
เออมันต้องมีมันต้องมีจุดที่หน้าแหกแน่ๆเลย
ปิดปากไว้ปิดปากไว้
อย่าอย่าอย่า เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วครับปอ
เอาผ้าปิดปาก อาจจะได้ขายผ้าปิดปากนิดนึงเดี๋ยวเราไปเอาผ้าปิดปากมาให้
เอาก่อนเอาก่อนแล้วไง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเจลฆ่าเชื้อฉีดก่อน เสร็จแล้ว คราวนี้ เธอก็เฮ้ย เรื่องนี้รู้คนเดียวมันจะไปสนุกอะไร
เออใช่ต้องประจานเรื่องแบบนี้ต้องประจาน
นัดเจอตัวเองประจานเจ๋งที่ไหนไม่เก่ง
เออ
นัดเจอเฉินเจี้ยงเฉิง
ไอหมูอ้วนนั่นน่ะเหรอ
อีหมูอ้วนก็มาถึงมาถึงปุ๊บเอ๊ะนัดเจออะไรกันมาถึงเฟิ่งอินชิงก็ส่งยาให้อ่ะเอาไปนี่อะไรเนี่ยอ่าดมเสร็จปุ๊บโง่ยังคิดไม่ออกจนเฟิ่งอินชิงต้องเฉลยให้ฟัง
อืม
ว่าโอสถชุดนี้คือโอสถขั้นสี่ขนาดอาวุโสยังบอกว่าปรุงไม่ได้ปรมาจารย์เท่านั้นปรุงได้คิดออกยังว่าเขาหมายถึงอะไร
อืม
อ่าสุดท้ายอีนาง เฉินเจี้ยงเฉิงมันก็ฉลาดขึ้นมาในทันที
อืม
อ๋อ ถ้าหากว่าเรือนโอสถเทพรู้เข้าว่าซีเยคดโกงการสอบ
มันดิโกง
อ่ะ
ห้าร้อยคะแนนไปบอกว่าได้มันเก้าร้อยเนี่ย
เรื่องนั้นเก็บไว้
เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ
<laughs> แต่เรื่องนี้ถ้าหากว่าเรือนโอสถเทพรู้เข้า ถูกเฉดหัวออกจากเรือนโอสถเทพอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นมันก็เฉยๆ เอาล่ะเตรียมตัวไปวางแผนต่อต้องโพลธนาให้ทุกคนรู้ พอคิดไปคิดมามันเลยเพิ่งนึกได้
อืม
อีนางเฟิ่งหวินชิงนี่เอง ซึ่งเป็นคนช่วยตอนที่น้องเกอซีเข้าไปสู้กับหมีน้องเกอซีก็บอกว่าเหมือนมีพลังสองสายมากระแทกใส่
ผลักมันอืม
หนึ่งสายก็คืออีนาง
อีอ้วน
อ้วน
อืม
เฉินเจี้ยงเฉิงอีกหนึ่งสายก็คืออีนางเฟิ่งหวินชิงนี่เอง
อ๋อตัวดีอยู่ตรงนี้เอง
แล้วนางฉลาด
เออ
ไม่เคยออกหน้า
เออ
อีนางเฉินเจี้ยงเฉินมันโง่ไง
เออให้มันออกหน้าไป
ออกหน้าออกตามาด่าว่าน้องซีเอ๋อวะด่าว่าอย่างนี้จนในที่สุดก็ถูกกระทืบไง
อืมอืมอืม
ส่วนนางเฟิ่งหวินชิงยังไงยืนสวย
เอออยู่ในเงามืด
ๆทำเป็นเข้าข้างทุกคน
เป็นนางร้ายในเงามืด
ไม่มีใครรู้ว่าฉันเป็นใครอะไรยังไง
อื มเป็นอีแอบ
อีแอบสุดท้ายเพิ่งจะมาเฉลยตอนนี้ที่อีนางเฉินเจี้ยงเฉิง
อืม
มันจะแบบได้ทำ
อืม
อีนางเฟิ่งหวินจิงเฉิงเจี้ยงเฉิงก็บอกว่าแต่ว่าข้า จะล้างแค้นได้ยังไงโอ้ที่เจ้ามาช่วยข้าเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ยืมมือข้าจัดการซีเยใช่ไหมแต่ว่าข้าจะทำได้ยังไง ในเมื่อข้าคงจะไม่ผ่านการทดสอบหรอก อืมก็แบบโอ้โหสักขนาดนี้นะแล้วก็ คือเขาสู้กับหมีตายกันตั้งมากมายเพราะอะไรเพราะมัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรือนโอสถเทพจะยังให้มันเข้าสำนักเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ควรใช่ไหมอืม
มันคงจะแบบว่าเออแบบว่าจะแบบไหวไหมอะไรไหมแล้วแบบมันมันจะแบบ ทำยังไงในเมื่อในเมื่อซีเย่เนี่ยคือแบบเหมือนกับเด่นอะเด่นดังอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม เป็นดาวดาวอยู่ตอนนี้
อ่า ไอ้เจ้าเฟิ่งหวินชิงโอ้นี่นี่มันเข้ากันไปหมดแล้วนี่เนาะไอ้เจ้าเฟิ่งหวินชิงมันก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ถ้าหากว่าเจ้าทำตามที่ข้าบอก
อืม
ชีวิตรุ่งแน่นอน
อืมอืมอืม
พูดเสร็จปุ๊บก็เดินจากไปสวยๆท่ามกลางไอ้หมูอ้วน
อืมอืม
<laughs> หญิงอัปลักษณ์อย่างแกเนี่ยนะคิดจะมาใช้ข้า
หลอกใช้หลอกใช้
ทำโน่นทำนี่
เหมือนมีสมองอีกขึ้นมาอีกติดนึง
เออเดี๋ยวรอให้จัดการเขี่ยไอ้ซีเยสทิ้งไปได้ก่อน จะมาจัดการแกต่อ นี่ไม่ยอมให้ใครเหยียบหัวได้หรอกคงได้แค่คิดนะ
อืม เออนั่นน่ะดิโง่ๆอย่างเงี้ยไม่น่ารอดหรอก
เพราะว่าตระกูลเฟิ่งเก่งกันหมดทุกคน
เออใช่
แล้วถึงขนาดเอามาไว้ในเรือนโอสถเทพอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องไม่ธรรมดา
อืม
อืม พอถึงเวลา ตอนนี้ก็คือน้องเกอร์ซีเข้ามาอยู่ในเอ่ออะไรนะเป็นนักเรียนกับเขาเรียบร้อยแล้วอืมก็แบบตอนนี้พอเป็นนักเรียนปุ๊บ เรื่องราวการทุจริตคดโกงของน้องเกอซีแป๊บเดียวเท่านั้นนะอีนางเฉินเจี้ยนเฉิงกระพือกระจายไปทั่วผู้คนเมาแตก
อืม
ให้รู้ไหมเนี่ยมันโกงมาอะไรมามันเอายาติดเข้ามาด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ตาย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 ทุกคนตื่นเต้น
อืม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  มันตาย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 อย่างนี้เลยเหรอเออโอเคโอเคโอเคอ่าแล้วไง
ตื่นเต้นเสร็จปุ๊บน้องเกอซี อืม
ไม่ใส่ใจอะไรอยู่แล้วเออ
เฉยเฉย สิวสิว
เออ
แค่ขี้เล็บปิ้งปิ้งปิ้ง
เออ
นั่งจิบชาจึ๊บ
เออ เออเพราะยังไง
ฉันสอนที่ไหน
ใช่ฉันก็เออ
ฉันอยากมาเป็นนักเรียนกับใครแล้ว
อืมอืมไม่ได้อยากเป็นนักเรียนอยู่แล้วเออมหาลัยเนี่ย
ฉันจะมาหา นานจนลืมไปแล้วตู้มันทำอะไรที่นี่ ใครจำได้
อุตส่าห์สอบแทบเป็นแทบตายเข้ามาเนี่ย
ใครจำได้บ้างแต่จำได้ว่าไม่ได้จะมาเป็นนักเรียน
เขาจะมาตามหาพี่ชายเซียวหลี
เออจำได้แต่ว่าอะไรนะมากับอาวุโสเฉินเฉิงอะไรสักอย่าง
เออที่มันมีอะไรที่ไอ้เซียวหลีมันบอก
จะมาตามจะมาตามเด็กๆหมูหมากาไก่ต้านต้านถูกจับตัวไป
ตามหาพี่ชาย เอ้ยตันตานได้แล้วไง
เออใช่จับตัวเออกลับคืนมาได้แล้ว
อยู่ในมิติเวทอยู่ไง
ที่แท้ เธอก็คือมาที่นี่เพื่อที่จะหา
ชื่ออะไรนะอูชี่
อูชี่พี่ชายของเซี่ยวหลีโอ้ใช่โอ้ยต้องย้อน time machine กระตุกหัวพัวสักทีหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนที่อีนางอาวุโสเฉิน
อืมอืม
มันตายข้าวของกระเด็นกระจายกระจาย
อืม อืมอืม
ส่วนหนึ่งในข้าวของนั้นก็คือหยก
อืม
หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ของประจำตัว
ที่ เออที่เซี่ยวหลีเห็นปุ๊บแล้วร้องไห้ใหญ่เลยปรากฏว่าหยกเนี่ยคือของพี่ชายเขาแล้วเขาจำได้
เออเออเออ
ก็เลยรู้ว่าอีอาวุโสเฉินมันจะมาเรือนโอสถเทพ
อืม
นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ที่พี่ชายของเซี่ยวหลี
จะอยู่ในนี้
อาจจะถูกเก็บไว้ในเรือนโอสถเทพเพราะ เรือนโอสถเทพ กำคือเด็กๆอ่ะตอนนั้นที่อาวุโสเฉินจับตัวเด็กๆมา
จับตัวเด็กๆไปอืม
กำลังจะเอาเด็กๆก็คือพวกต้านต้านมังกรหลงหลงอะไรพวกนี้
หลงหลง เซลหลีอืม
จะเอาไปที่เรือนโอสถเทพนั่นหมายความว่าเรือนโอสถเทพเป็นที่ เก็บสัตว์ป่าสงวน
สัตว์อสูร
อ่ะแล้ว
สัตว์ป่าสงวน
เพราะฉะนั้นอู่ชี่คือพี่ชายของเซี่ยวหลี่เป็นใคร
เป็นหมาจิ้งจอกไง
สัตว์ป่าสงวนอันดับหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องถูก แอบมาเก็บไว้ที่นี่อย่างแน่นอนน้องเกิดซีก็เลยตามมาเพื่อที่จะมาหาแต่เข้าไม่ได้ไง
อืม ไม่มีป้ายผ่านไง
เพราะว่าเขาเออเขามีไอ้กำบัง
อาคมมีอาคมกั้น
เออก็เลยจะต้องมาเป็นนักเรียนเพื่อที่จะเอาป้ายผ่านแล้วเรื่องอะไรมันยาวมาถึงขนาดนี้เนี่ยมันยาวจนลืมอ่ะว่าฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เออ เออเนอะ มัวแต่สอบสอบสอบอย่างก็อยากจะเป็นนักเรียนก็เปล่า
เออแต่น้องเกิดซีว่าถึงเราจะลืมแต่น้องเกิดซีไม่เคยลืม
อืม
ใครจะพูดอะไรเธอสิวสิวสวยๆเฉยๆฉันไม่ได้จะมาเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องอะไรกับแกฉันมีเป้าหมายถึงเวลาเธอเข้าได้ปุ๊บ เธอก็ใช้ป้ายประจำตัวตอนนี้ ธรรมดาที่ไหน
อืม
เป็นศิษย์ชั้นเทียนอุ้ย
อ่ะยากจังเลยชื่อเอาว่ามันสิทธิ์แนวหน้าชั้นต้นๆน่ะ
ชั้นอันดับหนึ่ง ศิษย์อันดับหนึ่งชั้นต้นเพราะฉะนั้น
เออเออเออชั้นต้นๆน่ะ
ป้ายศิษย์ก็เป็นป้ายศิษย์พิเศษ
เออ
เขตเข้าต่างๆคืออะไรที่แบบศิษย์ชั้นหางแถวอะ
ก็เข้าได้พิเศษพิเศษเออ
เข้าไม่ได้ศิษย์ชั้นหัวกะทิเขาเข้าได้หมด
เออเออสิทธิ์ชั้นหัวกะทิ
แต่ก็ยังมีบางที่ที่เข้าไม่ได้เธอก็ไปเดินสำรวจที่ไหนเข้าได้เธอเข้าโหเข้าหมดทุกที่หาไม่เจอ
ก็นั่นน่ะดิมันไม่น่าจะหาง่ายแบบนี้หรอก
ปรากฏว่าพอเดินกลับมาปุ๊บไม่เป็นไรยังอีกหลายวันนี้เพิ่งวันแรก
อืมอืม
ได้มาปุ๊บก็ไปตามหาทันทีเลยอ่าขณะที่เรายังงงว่ามาทำอะไรแถวนี้
อืม เออเออ
ปรากฏพอกลับบ้านก็เป็นเรือนพักเทียนอุ้ยจีจีมอืม แล้วก็เรือนพักนี้ก็
สวยสดงดงาม
สวยสดงดงามอลังการมีเว่ยเฉิงเยียนเดินเต็ดไปเต็ดมาเต็ดไปเต็ดมาอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะมาทำไม
เออนั่นสิที่เดินเต็ดไปเต็ดมาเต็ดไปเต็ดมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อะไรคือเดินเต็ด อะไรคือเดินเต็ด ขอคำนิยามนิดนึงเดินเต็ดไปเต็ดมาอะไรคือเดินเต็ดเนี่ย โอ้เอ๊ะขยายความนิดนึงด้วยศัพท์ใหม่บัญญัติเนี่ย
อ่ะเอาใหม่ก็ได้ เดินปัดไปปัดมาดีไหมปัดไปปัดมาวนไปวนมาอ่ะ
เดินแกว่งไปแกว่งมา
กลับไปกลับมาอ่ะ
ปัดไปปัดมา อ่ะแล้วยังไง
เออเดินกลับไปกลับมาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เออเออเออ
เพราะว่าเข้าไม่ได้ เหมือนกับแต่ละที่แต่ละที่อ่ะก็คือมีมีเขตคุ้มกันของตัวเองแล้วหอพักนักศึกษาอันดับหนึ่ง
อืม
ก็คือหอพักเดี่ยวใช่ไหมแต่ละคนก็แบบได้พักเดี่ยวแล้วก็
อืมอืมอืม มีเรือนพักเดียว
เออแล้วมันก็แบบว่ามีแบบต้องมีป้ายของของเออประจำตัวถึงจะเข้าได้เออต้องมีคีย์การ์ดไง
เจ้าเจ้าของถึงจะเข้าได้โอ้โหเออเออคีย์การ์ด
นี่ไม่มีคีย์การ์ดเข้าไม่ได้ที่เดินวนอยู่นั่นแหละ
เข้าไม่ได้ ก็เลยเดินแกว่งอยู่หน้าบ้านเขา
เออพอมาถึงปุ๊บอ้าวนี่เจ้ามาทำโอ้มาเยี่ยมใช่ไงเออ มีเรื่องอะไรพูดมาไม่ต้องไม่ต้องมาพูดสวยเอ
อ้อมค้อมอ้อมค้อม
อพอเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเว่ยเฉิงเยียนจะพาไปหา เด็กอีกคนหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
พาไปช่วยรักษา
โอ้โห
เออคือเว่ยเฉิงเยียน
รู้อะไรมาเนี่ย
รู้มาว่าเอ่อน้องเกอซีเนี่ยคือซีเย่หมอเทวะที่ช่วยรักษาอาการโรคประหลาดอะโรคผีดูดเลือดของเจ้าเมืองชงอะไรหยงอัน
แล้วไงน้องน้องนี่เป็นผีดูดเลือดอีกคนแล้วเหรอ
ใช่หยงอันเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพอรู้ว่ารักษาโรคประหลาดได้อะไรได้ก็เลยจะให้ไปรักษา ซึ่งเป็นน้องหรือเป็นอะไรแค่ยังไงก็ยังไม่รู้แต่ว่าจะพากันไปรักษา
อ๋อ ไม่ปฏิเสธอีกสิเพราะว่าแหมมันก็เหมือนมิตรสหายแล้วตอนนี้อีนี่
คนแต่งก็ช่างหลอกเราไปได้เรื่อยนะ
เออ
เข้าเรียนจนเสร็จพาให้มาลุ้นอีกอีที่จะไปรักษาเป็นใครยะ
จริง เออนั่นดิ
แล้วอีโรคมันโรคอะไรโรคเดียวกันเหรอ
เออ
โรคก็ไม่บอกว่าเป็นโรคอะไรมันโรคอะไรและไอ้เด็กที่ไปรักษามันเป็นใคร
เออ เออ
ไม่รู้สักอย่าง
อีเว่ยเฉิงเยียนนี่ยังไม่รู้เลยมันเป็นใครรู้แต่ภูมิหลังไม่ธรรมดา
เออ เออ
แค่นั้นเอง
อะไรฉันก็ยังไม่รู้สักอย่างตกลง อ่านต่อ
คืออะไรอ่านต่อ
ก็ต้องอ่านต่อไปเพราะยังไม่รู้สักอย่างอ่ะคนแต่งแต่งมาแบบว่า
เออใช่ใช่ใช่ เขาเรียกติดตามตอนต่อไป
เอ ออย่างนั้นเสร็จปุ๊บปรากฏว่าก็แบบว่าตามไปอุ้
อืม
ยไกลออกไปถึงนอกเมือง
เออ
ไปไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
เออยังอยู่ยังอยู่ในเมืองเทวโอสถ
<laughs> ไกลออกไปแบบ เออแล้วก็ไม่แน่อาจจะอยู่ในเขตเรือนโอสถเทพหรือแบบใกล้ๆกับเรือนโอสถเทพแค่นั้นเองแต่เพียงแต่มันเป็นที่ที่แบบห่างไกลผู้คนไปถึงปุ๊บมีอารักขาประจำเต็มไปหมดเลยนะคุ้มกันอย่างดี
เออเออเออ แสดงว่าคนไม่ธรรมดา
น่าจะไม่ธรรมดา
เออ
แล้วก็เรือนโกโลโกโสชะมัดเลย
อ้าว ทำไมฐานะขนาดมีผู้คุ้มกันอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าฐานะต้องสูงส่ง
เออ นั่นดิ
แล้วทำไมมันอยู่เลยโกโลโกโสไม่เห็นตรงกันเลย
น่าน่าจะรวยแต่เรือนโกโลโกโสเหลือเกินไปถึงปุ๊บไอ้เจ้าอารักขาก็มาหยุด นั่นใคร อ่าเว่ยเฉิงเยียนก็ข้าพาท่านหมอมาดูอาการอ่าชื่อเสี่ยวอุ้ยมาดูอาการของเสี่ยวอุ้ยพอเสร็จปุ๊บก็แบบว่าปรากฏว่าเข้าไป
เดี๋ยวนะ
เจอเสี่ยวอุ้ยเป็นเด็กหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยก็นั่งหน้าซีดอยู่เข้าไปปรากฏว่า เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ หมอที่แบบว่าเก่งแล้วขั้นส่งขั้นสี่อะไรต่อมีอะไรพามารักษาพามารักษาจนแบบว่าที่นี่ที่ไหน
เมืองโอสถเทพไงหมอเต็มไปด้วยหมอ
เดินขวักไขว่
มดหมอเต็มไปหมด
หมอมดผู้คนอะไรแบบว่าแทบจะชนกันไม่รู้ใครเป็นใครแต่จนถึงขนาดนี้ก็ยังหาหมอที่จะรักษาเสี่ยวอี้ไม่ได้ ถึงขนาดที่เจอซีเย่
อืม
เสี่ยวอี้ถึงขนาดบอกว่าไม่เอาได้ไหมเพราะเหมือนกับในการรักษาก็เจ็บปวดทรมานแล้วอาการก็จะแบบกำเริบแล้วก็เจ็บปวดทรมานมากอะไรมากจนแบบอยากจะแบบ ให้มันไปตายไปซะเออแต่ สุดท้ายน้องเกิดสีเสร็จน้องเกิดสีดูจากแววตา ความมุ่งมั่น รู้เลยว่าหมอคนนี้ไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมาที่แบบทำเหมือนกับ มาทดลองยามาแบบโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จริงใจอ่ะดูแล้วซีเย่นี่แบบมีความจริงใจเออก็เลยเออรักษารักษาก็ได้
อืม
อ่าพอรักษาก็ได้ปุ๊บก็โอเคตกลงตามนั้นเว่ยเฉิงเยียนให้ซีเย่รับปากข้อหนึ่ง
อืมอืม
ขณะที่ซีเย่ของเราก็ให้เว่ยเฉิงเยียนรับปากข้อหนึ่ง
อืมอืมอืม
ก็คือน้องเกอซีให้รับปากว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตามกระบวนการรักษา ต้องตามเขา
โอ้โห
บอกทำไงก็ทำอย่างนั้นตกลงไหม
อันนี้รักษาให้กี่เคสก็แบบนี้แหละ
เอ
เออจะยอมไหม
อเพราะเธอไม่เคยเหมือนใคร
อืม
เว่ยเฉิงเยียนไม่มีปฏิเสธเว่ยเฉิงเยียนขอข้อเดียวเหมือนกัน
อืม อะไร
อย่าทำตาย ไม่งั้นตู่สวยไปด้วย ก็คือถ้าหากว่าตายปุ๊บไม่รอด
อืมตายคู่
ไม่รอด กันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตกลง เมื่อตกลงกันเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้ การรักษาก็เริ่มต้นขึ้นอ่าขณะที่กำลังรักษาอยู่นั้น
รักษา
มันก็เริ่มเข้าเรียนละค่ะ
อืม
ทุกคนสิสิก็แบบมาเริ่มเรียนเดิมทีตั้งแต่ทีแรก ก็ทุกคนตื่นเต้น ดีใจ โอ้โห แบบว่ามีอัจฉริยะเข้ามาอะไรเข้ามาแต่ห้องนี้ก็ห้องหัวกะทิอยู่แล้ว
อืม
มีความอิจฉาริษยากันเป็นธรรมดา แต่ด้วยความที่น้องเกิดซีของเราหล่อปะล่ำปะเหลือและเกิน
อีกแล้วแล้วมาเรือ
สาวๆ
เอาว่าหล่อมากเลยกันเนาะ หล่อยิ่งกว่าผู้หญิง
เออ สาวๆก็พากันลุมโอ้ยเกลียแทบจะทุกวันจะต้องมีสาวมานัดไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นืนะ
อ ม
ให้ได้ครึ้มอกครึ้มใจ
อืมอืม
ส่วนน้องเกอร์ซีของเราก็โดยปกติแล้วเรียน
หนุ่มๆไม่เหล่ตายเหรอเนี่ย
เรียนวิชาต่างๆด้วยตัวเอง ไม่เคยเรียนกับใคร
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นครั้งแรกที่แบบมาเข้าเรียนกับทุกๆคนในโลกยุคปัจจุบันก็ ก็คนเดียวเพราะว่าคือนักฆ่าไง
ศึกษาเองไม่มีอาจารย์อ๋อเออเออ
นักฆ่าทำเรียนอะไรอ่ะ
เออ
ก็แบบฆ่าฟันอะไรต่อมีอะไรทุกอย่างก็แบบศึกษามาเองไม่เคยเข้าเรียนกับใครเขา
อืม
นี่เป็นครั้งแรก
มีเพื่อนเรียนเข้าชั้น
โอ้มีเพื่อนเรียนมีนั่นมีนี่เออแบบว่าสองสามวันแรกก็มีความสุขดีอยู่แต่พอข่าวเริ่มกระจายมาจนกระทั่งถึงขั้นชั้นหัวกะทิ
มีอาจารย์ ไงอ่ะเพื่อนเลิกคบ
รู้กัน เออ โดนคว่ำบาตรห่างไกลเดินเข้าห้องมากับเว่ยเฉิงเยียน คือแต่ละวันพอเรียนเสร็จปุ๊บก็แบบเธอก็ฝึกวิชาโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็จะไปรักษา
อืมอืมอืม
เสี่ยวเสี่ยววี่อยู่ตลอดอยู่แล้วก็แบบไปไปไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คราวนี้แบบว่าพอเรื่องมาถึงขั้นพวกหัวกะทิ
อืม
ถูกเขาบอยคอต
อืมอืม
ทำไม่สนใจ พอเดินเข้ามาปุ๊บทุกคนมองสายตาแปลกๆมาพร้อมกับเว่ยเฉิงเยียนด้วย
อืมอืมอืม
เว่ยเฉิงเยียนก็งงเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น เดินผ่านมาปุ๊บมีเสียงนามิอาย
อ้าว
เว่ยเฉิงเยียนคว้าคอขึ้นมาเมื่อกี้พูดว่าอะไร
เออ
อ้าวน้องเว่ยเจ้าไม่รู้อะไรเหรอโอ้โหเรื่องแดงปูด
อื ม
ซีเย่โคตรกองการสอบข้าก็ว่าแล้วแม่เพียงแค่ขั้นปฐมภูมิโลกันจะเข้าเรือนโอสถเทพได้ยังไง เคยมีที่ไหนในประวัติศาสตร์การแบบรับสิทธิ์เข้าเรือนโอสถเทพอย่างน้อยก็ต้องขั้นสามพลิกผันอเวจีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันโคตรโกงการสอบใครๆก็รู้น้องว่าอยู่ให้ห่างๆมันไว้
ก็มีครั้งนี้ไง อืม อืม
ไม่อย่างนั้นเจ้าจะเสียชื่อไปกับเขาด้วยโอ้โหเว้ยเฉิงเยียนก็
อืม ของขึ้นเลยของขึ้น
ของขึ้นทันที แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วการรักษาเสี่ยววี่จะเป็นยังไง แล้วเสี่ยววี่ตกลงเป็นโรคอะไร คงต้องติดตามกันตอนหน้าละค่ะ
จบแล้ว
จบละ
ก็หากชอบใจฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกักตัวอยู่บ้านกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ